ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดได้นัดหมายท่านผู้ชมว่า แอดจะพาท่านผู้ชม ไปพบกับตัวเลขแนวทาง ชุดงบน้อยเนาะค่ะเนาะ ชุดงบน้อยจังใดค่ะ เจ๊นาง ชุดงบน้อยจังใด ชุดงบน้อยเที่ยวที่แล้ว 3773 มีแค่นี้นะคะ ชุดที่ครั้งที่แล้วนะคะ 3773 เที่ยวนี้ได้มาละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เป็นตัวเลขแนวทางที่ โอ้ งวดเบิ่งใดหั่น คนได้หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนได้หลาย แล้วก็ลาวเว้าสู่ฟังเมื่อกี้ ลาวบอกว่าคนโอนให้ลาวก็หลายคือกัน คนโอนให้ลาวก็หลายคือกัน เพราะว่าตัวเลขแนวทางแค่ 3773 เนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้หลายตัว ตัวกันก็มีอยู่ แต่ว่าตัวเน้น ลาวเน้นยามใดมันออกยามนั้น เน้นยามใดมันสิออกตลอด ตั้งแต่ที่ลาวให้มาตั้งแต่ 58 50 กับ 58 ออก 58 เที่ยวต่อมา 77 ก็ออก 77 เที่ยวเมื่อกี้นี่ 3773 ก็ออก 37 มาเที่ยวนี้ ลาวสิให้บนให้ล่าง แล้วก็มีตัวกันพร้อม แต่ว่าลาวให้เน้นหนัก ลาวให้เน้นหนักตัวเดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ที่แอดเจ๊นางกำลังเว้าอยู่ อย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แชร์ไป พ่อแม่พี่น้องเฮามารู้จักคลิปนี้นำกัน เพราะว่าเป็นคลิปตัวเลขที่หลายท่านหลายคนมีโชคมาหลายงวดแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่รู้จักกับอาจารย์ผู้นี้เนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้มาจากอาจารย์คือกัน แอดก็ได้มาจากอาจารย์คือกัน เพิ่นได้มาตลอดนะคะ แล้วก็สิมีต่อไปตลอดคือกัน มีต่อไปตลอดคือกัน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน อย่าป๋าช่องเจ๊นาง ให้ติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ เที่ยวที่แล้วได้ 7337 เที่ยวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวนี้ เพิ่นให้มาแค่นี้ 71 17 เที่ยวที่แล้ว 37 73 กับ 91 19 เอา ประมาณนี้ เน้นท้าย 1 เน้นท้าย 1 เพิ่นว่าจั่งซั้น กันพลาด 01 ถึง 91 คุยกับเพิ่นเมื่อกี้นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุยกับเพิ่นเมื่อกี้นี่นะคะ แต่ว่าตัวที่เพิ่นเน้นสุดๆ คือตัวนี้แค่นั้น อันนี้คือบนนะคะ อันนี้คือบน บนกันล่าง บนกันล่าง ทีนี้ล่างกันบน ลาวบ่ได้ว่าล่างกันบน ลาวว่าล่างเลย ตัวเดียว อันนี้คือล่างนะคะ ตัวเดียวแขนๆ เลย อันนี้บนกันล่าง <coughs> เที่ยวก่อนลาวก็ 37 73 ก็บนกันล่างคือกัน มันก็มาล่าง เที่ยวนี้บนเน้นบน แต่กันล่างด้วย แต่ว่าล่างจริงๆ นะเม็ดเดียวคือ 00 แค่นั้นเนาะ แค่นั้น 71 ลาวจัดไว้แล้ว อย่างละ 2,000 แล้ว อันนี้อย่างละ 1,000 อันนี้ 2,000 ลาวสิไป 01 ฮอด 91 นี่ตัวละ 500 นะคะ เอา ท่านผู้ชมว่ามักชอบนำก็เอา บ่มักบ่ชอบก็บ่ว่าหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง ไผกะถ่ากะคอยกับเจ๊นางว่าเจ๊นางถ่าชุดงบน้อย นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดได้มาแล้ว แอดได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยเจ๊นางชุดงบน้อยนะคะเนาะ บนกันล่าง 71 17 อันนี้คือตัวเน้น ตัวเพิ่นกันไว้คือ 9119 แต่ว่ากันพลาดสำหรับเพิ่นนะคะ ผู้เพิ่นมีทุนหลาย เพิ่นบอกว่าท้าย 1 เพิ่นเล่นตั้งแต่ 01 ฮอด 91 ไว้นำพร้อม อันนี้คือเว้าความจริงตามที่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ ส่วนล่าง 00 เม็ดเดียว ส่วนล่าง 00 เม็ดเดียว เอา แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางงบน้อย ขอให้ทุกท่านสมประสงค์ ตามที่รอคอยเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนรอคอยเจ๊นาง ชุดงบน้อย เพราะว่าเพิ่นบ่มีเงินหลาย งวดที่แล้วเพิ่นก็เน้น 37 73 มันก็ออก 37 เที่ยวนี้เพิ่นเน้น 7117 บ่มีเงินหลายก็ซื้อแต่แค่นี้ก็พอ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล่าง 00 เพิ่นว่าจั่งซั้น เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะเด้อ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคน ที่แชร์ไป ที่คอมเมนต์ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี วันจันทร์ที่ 1 มื้อวันจันทร์น่ะเทิงไทยเทิงลาวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ที่แน่ๆคือเอาไทยไปก่อน ขอให้ผ่านไทยก่อนเนาะค่ะเนาะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ